นายทักษิณ’ชินวัตรนะคะ อดีตนายกรัฐมนตรีค่ะ ยืนยันโครงการดิจิทัลวอลเล็ตต้องทำผ่าน 3 มาตรการ และเป็นมาตรการเร่งด่วนที่จะต้องดำเนินการอย่างดิจิทัลวอลเล็ตค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจะไปต่อเติมเงินสดได้ ซึ่งวันนี้เราไปติดตามคลิปเสียงกันเลยค่ะ
ดิจิทัลวอลเล็ตเป็นการยิงนก3ตัว แรกคือการกระตุ้นเศรษฐกิจจำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศเราโตช้ามานาน GDP น้อยกว่าคนอื่นทั้งหมดโดยเฉลี่ย เพราะหนึ่งมันไม่มีเงินในระบบเพียงพอดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยจริงๆแล้วข้างหลังบ้านเนี่ยคือระบบบล็อกเชนซึ่งมี smart contract หรือมีการควบคุมการใช้เงินได้เช่นว่าให้ใช้ในเขตนี้อำเภอนี้ให้ซื้อของประเภทนี้ไม่ให้ซื้ออย่างอื่นเพื่อให้การกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นแม่นยำและอยู่ในพื้นที่ใครพื้นที่มันเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจจะได้ชุ่มฉ่ำกันทั้งประเทศนี่คือสิ่งที่เป็นความหมายความต้องการที่ใช้ดิจิทัลวอลเล็ตอันที่สองก็คือว่าอยากให้คนไทยถึงรากหญ้าเลยได้เรียนรู้เทคโนโลยีซึ่งมันไม่ยากวันนี้ชาวนาไม่เคยไม่เรียนหนังสือเลยนะใช้ Facebook ก็เป็นใช้ LINE ก็ได้มันก็เหมือนกันอีกหน่อยเรียนรู้เดี๋ยวก็ดิจิทัลวอลเล็ตก็เข้าใจและอันที่สามพอเขาเรียนรู้แล้วเนี่ยดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยเรียนรู้แล้วมันจะต้องใช้ต่อไปอันที่สามก็คือในข้างหน้าเราจะได้ทั้ง Digital ID เราจะได้ทั้ง super app เพื่อให้คนเข้าไป one sign on เนี่ยใช้กับทุกบริการของภาครัฐได้หมดแล้วก็อีกหน่อยรัฐก็อาจจะออกบอนด์ขายประชาชนรายย่อยผ่านดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งเขาสามารถเอาบอนด์ไปใช้เป็นเงินเหมือนเงินสดได้ถ้าไม่ใช้ก็มีดอกเบี้ยเพราะได้ดอกเบี้ยจากบอนด์ถ้าใช้ก็ใช้ไปหักไปนี่คือสิ่งที่เราหวังว่าดิจิทัลวอลเล็ตจะเป็นประโยชน์กับประเทศมากกว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่วันนี้เมื่อมาเป็นถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยมีการค้านมีความไม่เข้าใจแล้วก็ตั้งงบกลางปีออกมาของปี67ซึ่งต้องใช้ภายในกันยา67ทางคณะกรรมการเขาก็เล่าให้ผมฟังว่าเขาจะเอา120,000 ล้าน 122,000 ล้านที่ตั้งงบมาบวกกับงบกลางอีก 20,000 กว่าล้านเป็น 145,000 ล้านโดยประมาณ เอาไปใช้กับกลุ่มเปราะบาง 13 ล้านคน 13 ล้าน5แสนคน และก็ใช้กับคนพิการ ซึ่งไม่ใช่เป็นอยู่ในกลุ่มเปราะบางอีก1ล้าน ก็รวมแล้วก็ 14 ล้าน5แสนคน แจกให้ไปคนละหมื่น ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเบื้องต้นเลยแสนกว่าล้าน ทันทีเดือนกันยายน พอเดือนตุลางบใหม่ออก คนที่ลงทะเบียนไว้เกือบ 30 ล้านคน ก็จะถูกคัดว่า 1 คุณสมบัติครบไหม 2ซ้ำกับผู้ที่กลุ่มเปราะบางหรือเปล่า คนพิการหรือเปล่า เหลือเท่าไหร่ เขาก็จะเอางบที่ได้ที่เบิกได้ จ่ายต่อให้กับกลุ่มที่คนลงทะเบียนแล้วนะครับ แต่จ่ายครั้งนี้ถ้าระบบเสร็จก็จะเป็นระบบดิจิทัลวอลเล็ตเพราะต้องการการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แม่นยำการใช้เป็นเงินสดมันไม่แม่นยำแต่กระตุ้นได้ไหมได้ แต่ไม่แม่นยำบางคนก็เอาไปใช้หนี้เราก็ไม่รู้ บางคนเอาไปจ่ายในสิ่งที่มันไม่ได้ทำให้เกิด multiply หรือการขยายตัวทางเศรษฐกิจเราก็ไม่รู้ แต่ไม่เป็นไร อันไหนถ้าทันระบบทันก็ทำด้วยดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ อันนี้ที่สิ่งที่กำลังจะทำ
คุณผู้ชมดิจิทัลวอลเล็ตมีสัญญาณดีออกมาแล้วอย่างต่อเนื่องนะคะ คุณผู้ชมคะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ